โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ก่อนที่เราจะไปพบกับอามันที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกท่านไปตลอดกาล ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันกล่าวสดุดี ถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสักครู่หนึ่ง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเป็นการเปิดทางสู่ความสำเร็จและความร่ำรวยอย่างแท้จริง ขอให้ความสันติสุขจงมีแด่ท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะมาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับอามัน หรือการกระทำที่เป็นกุศล ซึ่งเป็นหนทางที่จะนำพาพวกท่านไปสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จในชีวิต ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อามันเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่การทำบุญทำทานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด การมีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำมาหากิน การช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก และการขอบคุณต่อความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอ การที่เรายึดมั่นในหลักการเหล่านี้ จะเป็นการเปิดประตูแห่งความร่ำรวยและความสุขอย่างยั่งยืนให้กับชีวิตของเราอย่างแน่นอน จงจำไว้เสมอว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่มีเงินทองมากมาย แต่คือมีจิตใจที่สงบสุข มีความสุขกับการให้ และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ พี่น้องทั้งหลาย อามันแรกที่ข้าพเจ้าอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้ปฏิบัติกันอย่างสม่ำเสมอ ก็คือการละหมาดตรงเวลา และการละหมาดสุนัตเพิ่มเติม การละหมาดเป็นการแสดงความเคารพและภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นการเชื่อมโยงจิตใจของเรากับพระองค์ การละหมาดตรงเวลาจะช่วยให้เรามีสติและมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวัน และการละหมาดสุนัตเพิ่มเติม จะช่วยเพิ่มพูนความดีงาม และเป็นการขอบคุณต่อความเมตตาของพระองค์ นอกจากนี้การอ่านอัลกุรอานเป็นประจำก็เป็นอามันที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยคำแนะนำและคำสอนที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา การอ่านอัลกุรอานจะช่วยให้เราเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะช่วยให้เราดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง การบริจาคทานหรือการให้ซะกาตเป็นอีกหนึ่งอามันที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการดึงดูดความร่ำรวยและบารักัตเข้ามาในชีวิตของเรา การบริจาคทานเป็นการแบ่งปันความสุขและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้ที่ยากไร้และด้อยโอกาส การบริจาคทานไม่เพียงแต่จะช่วยบรรเทาความทุกข์ยากของผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการชำระล้างจิตใจของเราให้บริสุทธิ์จากความตระหนี่ถี่เหนียว และความเห็นแก่ตัวอีกด้วย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสัญญาว่าจะตอบแทนผู้ที่บริจาคทานด้วยผลบุญที่มากมายมหาศาล และจะส่งเพิ่มพูนความร่ำรวยและความสุขให้กับพวกเขาอย่างไม่คาดฝัน นอกจากนี้การช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยากด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษา การให้กำลังใจ หรือการช่วยเหลือด้านการเงิน ก็เป็นอามันที่ประเสริฐยิ่ง และจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของเราอย่างแน่นอน พี่น้องที่รักทั้งหลาย การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและญาติพี่น้อง ก็เป็นอามันที่สำคัญอย่างยิ่งในการดึงดูดความร่ำรวยและความสุขเข้ามาในชีวิตของเรา การดูแลเอาใจใส่พ่อแม่ การให้ความรักและความอบอุ่นแก่ลูกหลาน และการเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องอย่างสม่ำเสมอ จะเป็นการสร้างความสามัคคีและความปรองดองในครอบครัว และจะนำพาความบารักักและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของเราอย่างมากมาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก ผู้ที่รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและญาติพี่น้อง และจะทรงประทานความสุขและความสำเร็จให้กับพวกเขาอย่างไม่สิ้นสุด นอกจากนี้การให้อภัยผู้อื่นเมื่อพวกเขากระทำผิดต่อเรา ก็เป็นอามันที่ประเสริฐยิ่ง และจะนำพาความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของเราอย่างแท้จริง พี่น้องที่รักทั้งหลาย การทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และการประกอบอาชีพที่สุจริต เป็นอามันที่สำคัญอย่างยิ่งในการดึงดูดความร่ำรวยและบารักัตเข้ามาในชีวิตของเรา การทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร การมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และการปฏิบัติตามกฎระเบียบขององค์กร จะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจให้กับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า และจะนำพาความสำเร็จและความก้าวหน้ามาสู่ชีวิตของเราอย่างแน่นอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก ผู้ที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และจะทรงประทานความร่ำรวยและความสุขให้กับพวกเขาอย่างไม่คาดฝัน นอกจากนี้การหลีกเลี่ยงการกระทำที่ผิดศีลธรรมและกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการโกง การทุจริต หรือการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ก็เป็นอามันที่สำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความบารักัตในชีวิตของเรา พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพ การขอบคุณต่อความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอ เป็นอามันที่สำคัญอย่างยิ่งในการดึงดูดความร่ำรวยและความสุขเข้ามาในชีวิตของเรา การขอบคุณต่อสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพดี ครอบครัวที่อบอุ่น หรือทรัพย์สินเงินทอง จะเป็นการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และจะนำพาความบารักัตและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของเราอย่างมากมาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาว่าจะเพิ่มพูนความโปรดปรานให้กับผู้ที่ขอบคุณพระองค์ และจะทรงลงโทษผู้ที่เนรคุณต่อพระองค์ ดังนั้นจงขอบคุณต่อพระองค์อยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม การแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เป็นอามันที่สำคัญอย่างยิ่งในการดึงดูดความร่ำรวยและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของเรา การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การพัฒนาทักษะ และการเพิ่มพูนความรู้ จะเป็นการเปิดโลกทัศน์ของเราให้กว้างขึ้น และจะช่วยให้เราสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก ผู้ที่แสวงหาความรู้ และจะทรงยกย่องพวกเขาให้สูงขึ้น ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นอกจากนี้การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้อื่น ก็เป็นอามันที่ประเสริฐยิ่ง และจะนำพาความบารักัตและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของเราอย่างแท้จริง พี่น้องที่รักทั้งหลาย การรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นอามัลที่สำคัญอย่างยิ่งในการดึงดูดความร่ำรวยและบารักัตเข้ามาในชีวิตของเรา การดูแลรักษาความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยและสถานที่ทำงาน จะเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีและเป็นสิริมงคล และจะนำพาความสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของเราอย่างมากมาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักผู้ที่สะอาด และจะทรงประทานความโปรดปรานให้กับพวกเขาอย่างไม่สิ้นสุด นอกจากนี้การจัดระเบียบสิ่งของต่างๆ ให้เป็นหมวดหมู่ จะช่วยให้เราสามารถค้นหาสิ่งที่เราต้องการได้ง่ายดาย และจะช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลในชีวิตของเรา มีทัศนคติที่ดีและความคิดเชิงบวก เป็นอามัลที่สำคัญอย่างยิ่งในการดึงดูดความร่ำรวยและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของเรา การมองโลกในแง่ดี การมีความหวัง และการเชื่อมั่นในตนเอง จะเป็นการสร้างพลังใจให้เราสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้อย่างเข้มแข็ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักผู้ที่มีทัศนคติที่ดี และจะทรงประทานความสุขและความสำเร็จให้กับพวกเขาอย่างไม่คาดฝัน นอกจากนี้ การหลีกเลี่ยงการกระทำในแง่ร้าย การบ่นว่า หรือการตำหนิติเตียนผู้อื่น ก็เป็นอามัลที่สำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเรา พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย อามัลที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอามัลที่สามารถดึงดูดความร่ำรวยและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของเราได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เรามีความตั้งใจจริง ที่จะปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด การมีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำมาหากิน การช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก และการขอบคุณต่อความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอ หากเราสามารถทำได้เช่นนี้ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานความร่ำรวยและความสุขให้กับเราอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันแบ่งปันความรู้ และประสบการณ์ที่ได้รับจากวิดีโอนี้ให้กับผู้อื่น เพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคม และเป็นการเพิ่มพูนผลบุญให้กับตนเอง นอกจากนี้ข้าพเจ้าขอความกรุณาทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าได้สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต และขอให้ทุกท่านโปรดช่วยกันดูอาให้ข้าพเจ้า และครอบครัวประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อามีน ยารอบอันอาลามีน วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์